เมื่อช่วงสายของวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางโตโยต้าได้แอบเปิดตัว Hiace รุ่นย่อยใหม่กันแบบเงียบๆ หลังจากที่โตโยต้าได้แอบยุติการจำหน่าย Toyota Majesty ไปเมื่อตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา จนมีกระแสเรียกร้องจากกลุ่มลูกค้ากันเป็นจำนวนมาก จนทำให้โตโยต้าตัดสินใจนำเจ้า Hiace สิบสอง ที่นั่ง รุ่น สองจุดแปด จี แอล เกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ สำหรับกลุ่มลูกค้าครอบครัวที่ต้องการรถตู้ไซส์ใหญ่ไม่เกิน สิบสอง ที่นั่ง ที่ได้ราคาคุ้มค่ากว่า Majesty และรวมถึงกลุ่มลูกค้าองค์กรที่จะต้องการความสะดวกสบายในการขับขี่ ส่วนสิ่งที่เพิ่มเติมและแตกต่างจากรุ่น จี แอล เกียร์ธรรมดาก็จะประกอบไปด้วย ภายนอกกันชนหน้าหลังเปลี่ยนเป็นแบบสีเดียวกันกับตัวรถหรือ Color Key กระจังหน้าแบบโครเมียม กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถ พับเก็บด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว และเพิ่มไฟตัดหมอกหน้า ส่วนภายในได้ช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์มาเพิ่มให้ถึง สอง จุด และได้กุญแจรีโมท ส่วนนอกนั้นเหมือนเดิมทุกประการ ส่วนด้านขุมพลังยังคงใช้เครื่องยนต์เดิม โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี สองจุดแปด ลิตร เทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ ส่วนราคาค่าตัวในรุ่น สองจุดแปด จี แอล เกียร์อัตโนมัติ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ส่วนนอกนั้น ทั้งรุ่น สองจุดแปด จี แอล เกียร์ธรรมดา และรุ่น สองจุดแปด ตู้ทึบ Panel Van ออปชั่นยังคงเหมือนเดิมและยังไม่มีการปรับอุปกรณ์แต่อย่างใด เอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจ โปรดสอบถามรายละเอียดได้ที่ทุกตัวแทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศได้เลยนะครับ เพราะนานๆทีรถรุ่นนี้จะมีจอดลงโชว์รูมกับเขาบ้าง